ขึ้นเลยเลย
เนี่ยน้องก็แฟนของฉันน่ะ กินขนมของคุณเข้าไปก็เลยปวดท้องหนักเลยค่ะ
บ้านนะน้องเขาอย่างนั้น
พ่อคะพ่อเป็นอะไร
เออ
เออ จนไม่เจียมอยากจะเด็ดดอกฟ้า
ถ้าหนูมาเจอพี่อ่ะแม่จะตัดออกจากกองมรดก
แทนที่แกเนี่ยจะเอาสร้อยแหวนเงินทองกระเป๋าแบรนด์เนมมาให้ เนี่ยแกกลับเอากล้วยเอาผักมาให้
กระจอก
สวัสดีครับคุณแม่ แป้งอยู่ไหมครับ
นี่ใครเป็นแม่แกฮะ ถึงลูกสาวฉันจะอยู่ ฉันก็บอกว่าไม่อยู่ ทำไม มีอะไร
คุณแม่ครับพอดีผมเอากล้วยที่สวนมาฝากนะครับ คุณแม่จะเอาไปทำกล้วยฉาบหรือว่ากล้วยบวชชีก็ได้นะครับคุณแม่
แกเป็นบ้าหรือไง แทนที่แกเนี่ยจะเอาสร้อยแหวนเงินทอง หรือว่ากระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยมาให้ นี่แกกลับเอากล้วยเอาผักมาให้ ใครมันอยากจะให้ลูกสาวของฉันน่ะไปคบกับแกฮะ
คุณแม่ครับแต่ผมรักแป้งด้วยความจริงใจนะครับ
รัก รักแล้วมันกินได้ไหมฮะ แกจะให้ลูกสาวของฉันเนี่ย ไปกินผักที่แกเอามาให้ทุกวันหรือไงฮะ ไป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 กลับไปได้แล้ว ยังจะมองหน้าอีก ไปสิ
ลาแล้วครับคุณแม่
เชิญ
นี่แม่ คุยกับใครเสียงดังจัง
ก็ชนไงลูก คนที่มันมาชอบน้องสาวของแกไง ดูสิเนี่ย มันเอากล้วยเอาผักมาให้แม่น่ะ
อ๋อไอ้ว่าที่ลูกเขยจนๆของแม่นะ
เออ
จนไม่เจียมอยากจะเด็ดดอกฟ้า จอก
พี่ชน ทำสวนเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยจ้ะแค่พี่เห็นหน้าแป้งนะพี่ก็หายเหนื่อยแบบปลิดทิ้งเลยเลยจ้ะ
พี่ เราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะ แม่สั่งห้ามไม่ให้หนูมาเจอพี่ แม่ยังบอกอีกว่าถ้าหนูมาเจอพี่อ่ะแม่จะตัดออกจากกองมรดก แม่เขาอยากได้ลูกเขยฐานะเท่าเทียมกันนะคะ
แป้ง พี่รักแป้งมากเลยนะ พี่สัญญา พี่จะไม่ให้แป้งจากพี่ไปไหน แป้งเชื่อพี่นะ
นี่แม่ ดูยีแป้งเขาสิ มันนั่งหน้าเศร้าอย่างเงี้ย สงสัยจะคิดถึงไอ้ชน เป็นอะไรยีแป้ง
แป้งลูก หักอกหักใจซะเถอะนะ ไอ้ชนน่ะมันไม่คู่ควรกับลูกหรอกนะ
ก็หนูรักพี่ชนเนี่ยคะแม่ ความรักมันห้ามกันได้ด้วยเหรอคะ
นี่ยายแป้ง มันจนขนาดนั้นอะแกยังไปรักมันอีกเหรอ หัดฟังแม่พูดบ้างนะ
ใช่แป้ง รักน่ะมันกินไม่ได้หรอกเงินเท่านั้นลูกที่มันกินได้ คือลูกอยู่กับมันไปน่ะก็ลำบากเสียเปล่าๆเนี่ย ลูกรู้ไหมแม่เลี้ยงลูกมาตั้งแต่เด็กนะยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมแม้แต่สักตัวเดียวเลยนะลูก อ่ะ ยายโบแกดูมันสิน่ะ แม่ไม่รู้จะทำยังไงกับมันละ
ไม่ต้องห่วงค่ะแม่ เดี๋ยวหนูมีวิธีจัดการ นี่ยายแป้ง แฟนแกทำไมไม่มาสักทีเนี่ย
อืมใช่จ้ะลูก
แล้วให้พี่ใหญ่เขารอ
พี่ชนนั่งค่ะ
ขอโทษนะครับที่มาสาย
นี่ นั่งรถเมล์มาหรือยังไงเนี่ยถึงได้มาช้าอย่างเงี้ย สู้แฟนหนูก็ไม่ได้นะคะ ขับรถหรูมา
มาก็ดีแล้วล่ะงั้นเราก็สั่งอาหารกันเลยนะ
น้องคะ สั่งอาหารด้วยค่ะ
ครับเมนูครับ
เดี๋ยวให้พี่ทีเขาสั่งดีกว่านะคะ พี่ทีเขาถนัด เพราะเขาอยู่เมืองนอก เขาทานอะไรแบบนี้เป็นประจำค่ะ
จ้ะลูก
เออไม่ทราบว่าน้องกับแม่เนี่ยอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมครับ บอกผมได้เลยนะครับ
อยากกินอะไรก็บอกพี่ทีเขาเลยนะคะ
เออเอางี้แล้วกันน้อง เอาเนื้อโกเบมาสี่ที่แล้วกัน ทางโน้นคงทานไม่เป็นหรอก ก็เอาปูอลาสก้ามาสี่ที่ กุ้งลายเสือมาสี่ที่ แล้วก็เอาไวน์ที่ราคาแพงที่สุดในร้านมาห้าที่แล้วกัน
ครับเดี๋ยวสักครู่ครับ
เออเออน้องคะเดี๋ยวค่ะแป๊บนึงค่ะ
ครับ
ไวน์เอามาแค่สี่ที่ก็พอนะคะ ส่วนทางนู้นนะคะ น้ำเปล่าแก้วเดียวก็พอค่ะ แล้วก็เอ่อ ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างหนึ่งที่นะคะสำหรับทางนู้นค่ะ
แม่คะ ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ
นี่ยายแป้งทำไมฉันจะทำไม่ได้เป็นบุญหัวของมันเท่าไหร่ละ ที่ฉันให้มันอ่ะมานั่งร่วมโต๊ะรับประทานอาหารด้วยไม่เหมือนกับคุณทีแฟนลูกโบหรอกเขาน่ะมีปัญญาพอ
ใช่ค่ะแม่พี่ทีน่ะเขาเป็นถึงนักเรียนนอกเลยนะคะ
น้องคะเช็คบิลด้วยค่ะ
ครับมาแล้วครับ
ค่าอาหารทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เอ่อห้าหมื่นห้าครับ
อุ้ยคุณคะทำไมมันถึงแพงจังเลยล่ะคะ
ก็ที่โต๊ะของคุณผู้หญิงเนี่ยมันมีแต่อาหารชั้นดีแล้วก็เอ่อราคาก็ประมาณนี้แหละครับมันไม่แพงหรอกครับ
จริงค่ะคุณแม่ไม่แพงหรอกแค่เนี้ยจิบจิบค่ะเดี๋ยวให้พี่ทีจัดการให้
ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
จ้า มีลูกเขยที่เรียนจบนอกมันก็ดีอย่างนี้แหละเนาะทั้งหล่อและก็รวยทุกอย่างก็ perfect ไปหมดละจ้า
แน่นอนอยู่แล้วค่ะแม่
ขอโทษนะครับคุณลูกค้าครับ คือบัตรของคุณเนี่ยวงเงินเต็มครับ
ฮะ อะไรนะคะ
เออโบ พอจะมีเงินสดติดตัวมาไหมล่ะ ที่ไม่จะหยิบบัตรมาผิดใบอ่ะ
มันจะไปมีได้ยังไงนะคะ ก็พี่บอกว่าพี่จะเลี้ยงนี่
เออ ไม่มีเงินจ่ายแล้วพาแม่มากินข้าวที่นี่นะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย ตายแล้ว
เออเดี๋ยวผมจ่ายเองครับ
เดี๋ยวนะ แค่นี้นะจะจ่ายมีปัญญาเหรอค่าอาหารตั้งหลายหมื่นเนี่ย ปากดีหน่อยเลย
เอ่อ รับเงินสดไหมครับพอดีผมไม่มีบัตรเครดิตนะ
ได้ครับ
นี่ครับห้าหมื่นห้า
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วก็นี่ครับอีกห้าพัน รีบครับ
ขอบคุณครับ
เอ่อทุกคนครับผมต้องขอตัวก่อนนะครับ พอดีนัดลูกค้าไว้ครับจะเอาผักไปส่งที่โรงงาน
ว่า คุณลูกเขยคะรอก่อนค่ะ เนี่ยแป้ง ตามพี่เขาไปสิจะรออะไรอยู่ล่ะไป
ค่ะคุณแม่
อุ้ยลูกแป้งของแม่
เฮ้ยโต๊ด
อืม
เอ้ย
มีแต่ของน่ากินไว้ร้านนี้
สวยว่ะ เออโซด กินอะไรดีวะ
เฮ้ยเขาว่าขนมปังร้านเนี่ยอร่อยนะเว้ยเห็นเขาล่ำลือกันนะแกลองสั่งดูดิ
อืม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 ขนมปังจริงเหรอวะ งั้นก็สั่งเลยดีไหม
เออน้อง
คะ สวัสดีค่ะลูกค้ารับอะไรดีคะ
ๆเออ สวัสดีครับเออผมขอขนมปังสองชิ้นนะครับ
ขนมปังสองชิ้นค่ะ
แล้วก็กาแฟดำสองแก้วครับ
กาแฟดำสองแก้วค่ะได้ค่ะสักครู่นะคะ
ครับผม ร่มรื่นดีนะ
เออ
ต้นไม้ก็เยอะ
บรรยากาศดี
มาแล้วว่ะ
มายัง
มาแล้วมาแล้ว
กาแฟค่ะลูกค้า
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
ครับ
เออ ร้านนี้มาบ่อยเหรอ่ะ
อ๋อบ่อย
ขนมค่ะ
โอ้โหน่ากินมากเลย
ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
อืม
อืมอร่อยว่ะ
อืม
สมคำล่ำลือเนาะ
อร่อย เช็คบิลนะเว้ยโอเค
เฮ้ยเช็คเลย
น้อง
ค่ะ
เช็คบิลครับผม
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
อร่อยเนาะ
ทั้งหมดของลูกค้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะนี่บิลค่ะ
เออ เออน้องพี่เอาขนมปังใส่ถุงกลับบ้านสองชิ้นนะแล้วก็เอ้ยเองเอาด้วยปะ
เออเอาด้วยวะเอาสองชิ้น
ได้ค่ะงั้นรอสักครู่นะคะ
แล้ว
อันนี้บิลใหม่นะคะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ
อืมครับ
น้องทางนี้เลยครับ
ครับ อ่าเองจ่ายก่อนนะเว้ย
เออได้ได้ได้ ครบปะ
ครบครบ
อ่ะลองนับดูนะครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณมากๆนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ไป
ไป
เออน้องน้อง
คะ
เจ้าของร้านอยู่ปะเนี่ย
เออเจ้า
อยู่ไหมเจ้าของร้านเจ้าของร้าน
เจ้าของ
เจ้าของร้าน เจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ย
พวกคุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ผมกับเพื่อนอ่ะท้องเสียหนักมากเลยเนี่ย
อ้าว ท้องเสียแล้วมันเกี่ยวอะไรกับร้านของฉันคะ
ก็เมื่อวานเนี่ยผมกับเพื่อนอ่ะมากินขนมปังร้านคุณกับกาแฟอ่ะ
นี่ จะมาใส่ร้ายร้านของพวกฉันไม่ได้นะพวกแกไปกินอะไรจากที่อื่นมาหรือเปล่าฮะ อ๋อ หรือว่าจะมาหลอกกินฟรีเนี่ยฮะพวกมิจฉาชีพหรือเปล่า
อ้าว คุณพูดแบบนี้จะไม่รับผิดชอบใช่ไหม ฮะ
คุณลุงคะแบบนี้เราจะทำไงกันดีล่ะคะ
ไม่ต้องทำอะไรไล่พวกมันออกไปเลยก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจมาลากคอพวกมันออกไป
โอ้โหเจ้าของร้านเงี้ยนะ ไม่ได้เรื่องเลยไม่มีความรับผิดชอบ ไม่น่าเด้อไม่มีลูกค้ามาใช้บริการเลย
ใช่ เนี่ยรู้เปล่าว่าที่เนี่ยอาหารก็ห่วย บริการก็ห่วย ร้านก็ห่วยแถมมีแม่ค้าห่วยอีก ไปดีกว่าไปซด จูงไปเดี๋ยวจะห่วยตามเว้ย ไม่มามาแล้วต่อไปเนี่ย ลบ โอ้
โอ้ย โธ่พวกแกคิดว่าฉันอ่ะมีลูกค้าแค่คนสองคนหรือยังไง จะมาหลอกกินฟรีนะสิยังมาปากดีกับฉันอีก โธ่ เอายาย ไปทำงานต่อสิอยากตกงานหรือยังไง
ค่ะค่ะเจ๊ ขอโทษค่ะ
นี่ไงคุณถึงแล้ว
เออมด
อะไรคะ
แน่ใจเหรือว่าลูกเราอ่ะนัดที่นี่จริงๆ
แน่ใจสิคะคุณตรงนี้เลยค่ะ ร้านนี้เลยค่ะ
งั้นนั่งก่อนดีกว่า
ค่ะคุณ
เออมด
อะไรคะ
ฉันว่าเราสั่งกาแฟนั่งรอลูกดีกว่าไหม
ได้ค่ะคุณ น้องคะมานี่หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
เออหนูของลุงเอากาแฟร้อนแล้วก็ เอาขนมปังชิ้นหนึ่งกัน
ค่ะได้ค่ะ
ของฉันก็เหมือนกันจ้ะแต่ว่าพิเศษนิดนึงคือหวานนิดนะคะ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตเสิร์ฟกาแฟก่อนนะคะนี่ของคุณผู้หญิงค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นี่ของคุณผู้ชายค่ะ
น่ากินนะดูขนมสิ
ค่ะคุณ หอมจังเลย
นี่ขนมนะคะ
คุณคะ
ทานให้อร่อยนะคะ
จ้ะขอบคุณจ้ะคุณชิมดูสิคะ กินเลยค่ะคุณ เป็นไงบ้างคะ
อร่อยนะ
ค่ะ
แต่ดูสังขยามันแปลกๆไงไม่รู้เนี่ย
อะไรคุณ โอ้ไม่แปลกหรอกค่ะคุณ
เออ มด
อะไรคะ
ฉัน รู้สึก ปวดปวดท้องไงไม่รู้
คุณ ทำไมรู้สึกหน้าคุณเหมือนจะเกร็งๆเป็นไรหรือเปล่าคะ
ไม่รู้เป็นอะไร ไปกินอะไรมาก่อนที่จะมานี่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย มันก็ปวดปวดมวนๆเหมือนใกล้จะขาดยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าวคุณ ไหวไหมคะเนี่ย ฮะไหวไหมคะ
เออคุณลูกค้าคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คือลุงปวดท้องหนู
ปวดท้อง
ช่วยพยุงลุกขึ้นหน่อยเลย
เนี่ยน้องก็แฟนของฉันน่ะ กินขนมของคุณเข้าไปก็เลยปวดท้องหนักเลยค่ะ
บ้านนะน้องเขาอย่างนั้น
พ่อคะพ่อเป็นอะไร
เออ
เออ นี่พ่อคุณลุงเหรอคะ
ใช่นะสิพ่อของฉันเพิ่งจะมาจากต่างจังหวัดฉันถึงได้มารับเนี่ยแล้วพ่อฉันเป็นอะไรอ่ะ
เออลุงพาพ่อไปโรงพยาบาลก่อนได้ไหมลูก
ได้ค่ะพ่อ
เร็วๆลูก
พ่อปวดท้องหนักมากเลย
ค่ะค่ะค่ะพ่อ
มาไปคุณค่อยๆเดินนะคะคุณ โอ้ยเป็นไงบ้างคะคุณค่อยๆนะคะคุณ
นี่ยายไอ้ฉันกลับมานะแกโดนดีแน่
โอ้ย สวยแล้วเราทำอะไรผิดวะเนี่ย
เดี๋ยวแม่แม่จัดการ
เดี๋ยวนี้
โอ้ยคุณ
ค่อยๆนั่งนะคะพ่อ
นั่งค่ะคุณ
นี่ยาย ออกมานี่สิ
ค่ะ ค่ะคุณลุง
นั่งก่อนสิฉันขี้เกียจเงยหน้าเนี่ย แกทำอะไรของแกเนี่ย ฮะ แกเอาอะไรใส่ในขนมหรือเปล่าพ่อฉันถึงได้ท้องเสียขนาดนี้อ่ะ
เปล่าค่ะคุณลุงไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
หรือว่าแกเอาของที่มันไม่สะอาดให้พ่อฉันกิน
โอ้ย
รุ้งลูกใจเย็นๆก่อนนะลูกนะ
โอ้ยแม่ไม่เย็นแล้วแบบนี้ต้องไล่ออก
โอ้ยคุณลุงคุณลุงอย่าไล่หนูออกเลยนะคะ
อืมนั่นน่ะสิลูก ลุงอีกอย่างหนึ่งอ่ะตอนนี้พ่อก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วนะลูกพ่ออาจจะไปกินอะไรมาก่อนที่จะมาที่นี่ก็ได้นะลูก อย่าไปโทษหนูคนนี้เลย
หรือว่า
หรือว่าอะไรของแก
เออ คุณลุงคะ
อ่ะ
เอ่อคือว่าขนมปังอันเนี้ยค่ะมันหมดอายุวันนี้แล้วอ่ะ หนูขอโลสต็อกเอาไปให้เป็นอาหารปลาได้ไหมคะ
ให้ปลาได้ยังไงอ่ะของซื้อของขายอ่ะฮะ นี่ แกรู้ไหมว่าถึงมันจะหมดอายุวันนี้แต่มันก็ยังขายได้ตั้งสองสามวันเลยนะ
อุ้ยคุณลุงคะแต่ว่าคุณลุงดูสิคะมันเริ่มจะ
โอ้ นี่ ฉันบอกว่าขายได้ก็ขายได้สิจะมาเถียงฉันทำไมเนี่ยฮะ
อุ้ย ค่ะขายก็ขายค่ะ งั้นหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
โอ้ย ไม่รู้จักประหยัดบ้างเลยอ่ะ
ลุง ทำไมลูกถึงเอาของที่หมดอายุมาขายต่อให้ลูกค้าล่ะลูก
นั่นสิลูก ลูกน่ะไม่ห่วงชีวิตของลูกค้าบ้างเหรอลูกฮะ
พ่อแม่คะคือ ลุงต้องขอโทษนะคะขอโทษจริงๆอะค่ะ
รุ้งลูก การที่เราจะเป็นแม่ค้านะลูกเราต้องมีจรรยาบรรณนะลูกนะ
ใช่ค่ะคุณลุง คุณลุงคะหนูขอพูดอะไรอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณลุงเนี่ยเป็นอะไรมากกว่านี้อ่ะคุณลุงจะทำยังไงล่ะคะ
นั่นน่ะสิ คราวหน้าคราวหลังลูกอย่าทำแบบนี้นะลูก
ค่ะ พ่อคะแม่คะ ลุงจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรนะลูก อย่าทำอีกนะ
ค่ะ
จำไว้นะลูกนะ ทำผิดแล้ว ก็เริ่มใหม่ได้นะลูก ทีหลังก็อย่ากลับไปทำอีกนะลูกนะ
ค่ะ
มา
ไอ้กำไรไม่กี่บาทมันไม่เท่ากับชีวิตคนหรอกนะลูก
ค่ะรู้แล้วจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
แล้วอย่าไล่เขาออกล่ะเอาเงินเดือนเพิ่มให้เขาด้วย